โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม One Piece Pirate Warriors สี่ ครับ และวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่น ไคโด ผมจะพาไคโดไปท่องเที่ยว <laughs> ไม่ใช่ยามาโตะนะ ผมจะพาไคโดไปท่องเที่ยวที่ เอ่อ แมปแรกเลยก็แล้วกัน ได้หาเศษไคโดไปด้วย เพราะไคโดยังอัพไม่เต็ม นี่ ไคโดมีสองร่างนะ ไคโดมีสองร่างนะครับทุกคนครับ ไหนว่า ไหนว่า นี่ มีไคโดร่างนี้ ยังไม่ได้อัพเลย แต่ผมจะไปเล่นไคโดร่างใหม่ เห็นไหม
世界一の戦力を見せてやる。
ไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนนะ ไม่มีชุดเซตเปลี่ยน เอาละ ผมก็อัพมา ถือว่าเก่ง เก่งแล้วล่ะ ถือว่าดีขึ้น ทีดีว่าดีขึ้น อัพนู่นอัพนี่นิดหน่อย นะ เงินก็หมด <laughs> อัพนู่นอัพนี่นิดหน่อยเงินก็หมด ก็โอเคละแค่เนี้ย อ่ะ อัพโชว์ อัพโชว์ แล้วผมก็ อันนี้ก็ได้ระดับหนึ่ง แล้วก็เอา skill ประมาณนี้ไป ตอนนี้ใช้ได้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไว้ค่อยสลับ สลับ skill อื่นใช้ในเล่นตาต่อต่อละตาอื่นตาอื่น แล้วผมจะเอาสะสมเหรียญไป ผมอยากได้เหรียญไคโดเยอะๆ แล้วก็เพิ่มคะแนนความสัมพันธ์ไป สองอันนี้พอ เงินเงินเงินด่านนี้ได้น้อย ปะ
光月おでんは
แล้วผมจะไม่
ワノ国で生まれ育った。
ไม่อ่านเนื้อเรื่องมันแล้วนะ
この国を知らずしておでんは名乗れない。
นี่ผมจะมาเล่น แบบ ผ่านด่านไปเลย
誰かが暴れてるみたいだ。騒ぎになる前に止めないと。
ไปครับ ท่าแรก ปั๊ม ใครโดนแปลงร่างมังกรได้นะตัวเนี้ย ฆ่ามอนเยอะๆครับ ฆ่ามอนเยอะๆแล้วเราจะได้นี่ นี่ ถ้าทุกคนเดิน เดินตามที่ผมเดินนะ ก็จะผ่านง่ายๆเลย เพราะว่าถ้าเดินมั่วๆแล้ว ภารกิจ
面白いものが隠れているようだね。
ภารกิจมันจะไม่นี่นะ นี่เข้าไปในซอกนี้ด้วย
早く探索したいよ。
เข้าไปในซอกนี้หนึ่งที อ่ะ แล้วมันก็จะขึ้น มอน มอนจะเกิดตรงนี้ นี่มอนจะเกิด เห็นนะ skill ใส่ ตั้ม จุดแรกที่มอนเกิด ต่อไปก็ซากุระ เนี่ยจุดเนี้ย
この強さは
พอเข้ามาจุดเนี้ย
おでんにも引けを取らない。
แล้วมอนตรงนู้นก็จะเกิด
私も一緒に
โอเค
いいかしら。
วิใครมา โรบินไม้ฆ่าได้ พลังวิญญาณหน่อยสิ ไคโดแม่งตัวใหญ่แล้วเกะกะ
敵を成敗するのも
โดนกระบองลนทัน
また漫遊だね。
โดนกระบองไคโดลงทันไปดิ เอาไปกิน
なんて美しい桜なんだ。もっと近くで見てみたい。
ตีไม่โดน ตีมอนเยอะๆทุกคน
ここまで。
พยายามเคลียร์มอน พยายามเคลียร์มอน ต่อไปก็ซากุระ นี่จะเล่นช้าๆให้ทุกคนเห็นเนี่ย ว่าเวลาจะผ่านจะผ่านยังไงอ่ะพอเข้ามาในซากุระแล้วมันก็จะเกิด มอนจะเกิด โอเคต่อไปก็เดินตามลายไปเลยปุ้งปุ้งปังปัง เห็นไหม นี่
鮮やかに咲き誇る桜。
นี่ นี่นี่
これぞまさにワノ国の象徴だよ。
คราวนี้ คราวนี้ตัวนี้ นี่เดี๋ยวผมจะไปเดินตรงนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะเกิด พอมันเกิดปุ๊บก็ให้มันเกิดไปก่อนเดี๋ยวผมจะไปเลี้ยงคอมโบ นี่ผมจะเลี้ยงคอมโบอย่างนี้ ตัวตรงนั้นจะต้องเลี้ยงคอมโบให้มันเดินตามว่ะ
こんなところにも面白いものが。
ต้องสามสามร้อยคอมโบขึ้นไปนะ
ワノ国はどこまでも奥が深い。
มันเดินไปไหนละมันเดินไปนู่นว่ะ โอเคเลี้ยงคอมโบเรื่อยๆตอนนี้คอมโบเป็นพันแล้วฆ่าตัวนี้ได้ อ่ะคราวนี้ก็ผ่านภารกิจเห็นนะ โอเค ต่อไป
この強さはおでんにも引けを取らない。
ต่อไปก็เดินไปทางนี้ เพื่อให้ตัวละครอีกตัวหนึ่งเกิด ชื่ออะไรนะ ให้ตัวละครชื่ออะไรเกิดนะ เกิดยัง นี่เกิดละโอคิคุ
あそこにいるのはお菊さん。
โอคิคุ โอคิซัง
助太刀せずにはいられない。
เนี่ยพอโอคิซังเกิดแล้วก็ไปฆ่าต่อเลย ไปฆ่าที่อื่นต่อเลย
お菊さんの力になれちゃった。やっぱり僕は光月おでん本人だ。
จากนั้น ก็เดินมาตรงนี้เพื่อให้
かじけのうございます。
บอสเกิดอีกทีนึงนี่เขาฆ่าหมดแล้วโอเคคราวนี้ก็รอบอสเกิด เจ้าหุ่นฟางไอ้เจ้าตัวฟาง นี่แค่แค่พุ่งชนก็ได้คอมโบแล้วนะ ไคโดเนี่ย
なり
แปลงร่างเป็นมังกร
敵を成敗するのもまた漫遊だね。
ตัวมันใหญ่
あっちにもうずうずする何かがある。
ยิ่งเราฆ่ามอนเยอะมันก็ไอ้นี่นะ
何
รอโหลด เกิดสักที
何
เวลามันจะไอเนี่ย มันจะไอ้นี่ให้เราเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลามันจะ อยากโดนท่าไม้ตายของข้าไหม เอาไปกิน มังกรเคลือบลาวา นี่เป็นไง ไม่ตายด้วย
ここは僕に任せてほしい。
มังกร พอบอสตรงนี้ตายแล้ว แล้วก็ฆ่าตรงนี้ก็ได้ หรือไม่ฆ่าก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่คนจะฆ่าหรือไม่ฆ่า หรือจะเก็บไว้ก็ได้
見たか真打ち。
แต่ผมก็
君程度に
ฆ่าแล้วกัน
僕は縛られない。
เรา professional เราวิ่งมา professional วิ่งมาหลายตาแล้ว ต่อไปเข้าซอกนี้ เข้าซอกนี้ ยามาโตะ มันก็จะบอกหายามาโตะมา ตัวมันใหญ่มองลำบากกันนะ ไป เดินหน้าต่อไป นี่นะ กระบอง ใส่ฟ้า ไง เรียบร้อย ตั้ม เอาไปกิน
橋の上での真剣勝負。
เรา up skill มา
侍なら干渉しないとね。
up skill มาดี โอเค เรียบร้อย คราวนี้ก็เดินมาตรงนี้ เดินมาให้ขึ้นว่าเดินข้ามเนี่ยมันตรงสะพาน
あんなところに櫓が。
นะ
何が見えるのかな。
แล้วเราก็ต้องมองหาหอคอย ตัวนี้ก็เก็บไว้ก่อน นี่แล้วก็มาตีหอคอย ต้องเดินให้ถึงสะพานนะ ถ้าไม่เดินไม่ถึงสะพานมันจะไม่ขึ้นภารกิจ ว่าให้เรามาโจมตีหอคอย เพื่อหา โอเค หอคอยต่อไป แต่เมื่อกี้เราเจอแล้วนะหอคอยนั้น
敵を成敗するのもまた蛮勇だね。
ในงานเกิดแล้ว แล้วก็กลับไป
しまった。このままでは任務が。
เพราะมันแรนดอม มันแรนดอมว่าจะเกิดหรือไม่เกิด นี่นี่ เจ้าเดรก เจ้าเดรก เอา ไปไหน ข้าอยู่นี่ เดรกธงแดง เอากระบองไป อุ้ย กระบองสายฟ้า เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เดินไปลายนี้ เดินมาลายนี้ พอเด็กตาย
潜んでいたとはね。
เด็กตายแล้วมอนจะเกิดอีก
でも蛮勇の邪魔はさせないよ。
มาหานี่ มาหาซามูไรนี่เดินมาทางนี้มาหาซามูไร แล้วรอมอนเกิด เนี่ยเกิดมาละ ตัวนี้เกิดมาก็ฆ่ามันเสร็จ ฆ่ามันเสร็จก็นี่ อย่างที่ยามาโตะบอกหกนภาอะไรนะกลุ่มของ
おーい、金
คีเอมอนอ่ะเออชื่อกลุ่มอะไรวะ
困っているのかな。
ลืมอ่านลืมอ่าน เนี่ยแล้วก็ช่วยคีเอมอนเดินไปที่จุดตำแหน่งนั้น
何かぶれ。
ไปดิเดินไปดิเออ ไปคาเคลียร์ให้ ต้องเดินพาเดินไปให้ถึงนะถ้าเดินไปไม่ถึงมันจะ มันจะถือว่าเฟล อ้าวไปไหนแล้ววะ คีมอนช้าจังวะ เอาไปกิน โอ้โห ตายหมดยัง นี่แน่ พยายามตีบอลให้ตาย เวลาจะได้ เวลาเพิ่มมาอีก คีเอมอน นี่นะ โคตรชอบท่านี้เลย ยอดเยี่ยม จิงจอกเพลิงเหรอคีเอมอนจิงจอกเพลิงเหรอ แปลงร่างนะ แปลงร่างเป็นมังกร พายุหมุน โอเค ผ่านแล้วคีเอมอนผ่านแล้วเราก็เดินไปฆ่ามอนที่เราเก็บไว้
金右衛門さんを助太刀できてよかった。
ไปฆ่ามอนที่เราเก็บไว้ แล้วมอนอ่า มันจะได้ผ่านด่านต่อไป คราวนี้ก็รอตรงเนี้ย รอตรงลานซูโม่
さーて、どこから行こうかな。
อ่ามีตัวนั้นเกิดแล้วก็ไปฆ่าเล่นๆเราก็ไปฆ่าเล่นๆแครอทแครอทเกิด
ワクワクしてきた。
この強さはおでんにも引けを取らない。うわ、あっちから冒険の匂いがする。
เรียบร้อย
全然役に立てなかった。
นี่ รอที่ลานซูโม่
みんな、
คีเอมอนจะเกิดมาแล้วเราจัดการคีเอมอนกับ
ごめんね。
รอรอ ตีบอลรอ อ่ะตีบอลรอ
こうなったらやるしかないね。
ตีมอนรอ หัวหน้าซามูไร มายัง นี่ไง เกิดมาแล้ว นี่แน่ เอาไปกิน มังกร ลาวา ไงล่ะ ข้าจะกลายเป็นมังกรตีเจ้าให้ดู นี่แน่ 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 ไม่ล็อกเป้าอะ เรียบร้อยครับ ต่อไป ตรงนี้จะมีช้างอยู่ตัวหนึ่ง แจ็ค แจ็ค นี่ตรงนี้ รอเกิด รอ รอแจ็คเกิด ตรงนี้มีแจ็คอยู่ แล้วก็ตีซามูไรตรงนี้ก่อน
光月おでんである僕としては土俵で負けるわけにはいかない。
ไหน แจ็คเกิดยัง นี่ แจ็คเกิดแล้ว โอ้ย เป็นลูกน้องข้า บังอาจมาโจมตีข้าเหรอ ฮะ บังอาจ บังอาจมาโจมตีลูกพี่ เอา กดไม่ติด กด กดเกอร์ นี่แน่
冗談じゃないわよ。あちしも混ぜてもらうわよ。
ใครวะ มิสเตอร์ มิสเตอร์ทูเหรอ อ่ะ จากนี้ก็ไปที่อื่นได้ เคลียร์มอนตรงนี้
たとえ考えであろうと
มันจะมั่วหน่อยตัวมันใหญ่
僕の漫遊を止めることはできない。
ตัวมันใหญ่แล้วมองลำบากโคตร โอเค ตีมอนไว้ครับ แทง กระบอง กระบอง โอเค เคลียร์มอนไป ซามูไร เคลียร์ซามูไร ไหนวะ นี่แน่ เออ ยังไม่ได้โชว์ตีหลายทีแล้วจะเป็นท่าฮาคิ เห็นนะ เป็นฮาคิโผล่มา โอ้โห เป็นไง หนึ่ง สอง ประมาณห้าที หกทีนะ บอสใหญ่ไคโดครับ ไคโดร่าง ร่างแรก ร่างที่ไม่มีหาง ไหน มิสเตอร์ทู โดนฮาคิ
敵を成敗するのもまた漫遊だね。
มาโดนเรียกฮาคิ กระบองฮาคิออกมา เห็นนะ กระบองฮาคิออกมา ยิงพลังได้ด้วยนะ ยิงพลังมาจากปาก นี่ สุดยอด มังกรลาวา เสียงผมดังไว้บอกว่าวะเนี่ย <laughs> เสียงดังไปหรือเปล่าควงกระบอง เรียบร้อย แทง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  นะ
なりかぶ
ทำตามนี้จะได้จะได้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์
この強さはおでんにも引けを取らない。
คราวนี้ก็รอ
こういう時おでんなら。
รอให้ quest พูด แล้วเราก็เคลียร์มอนตรงนี้ให้หมดแล้วก็ยึดพื้นที่ได้แล้ว
そうだ。な。
โอเค ยึดพื้นที่ใช่ไหม ตีไปตีให้หมด นี่แน่ หมดยังนั่นมันมันคนละโซนแล้วนี่หว่า เกิดมาแล้วเกิดมาแล้วไหน เอาไปกิน โอ้โห เรียบร้อยยึดได้แล้ว ต่อไปก็ยึดข้างบน นี่แน่ ไหนมีมอนให้ตีไหม ทำไมมอนมันน้อยจังวะ ทำไมมอนมันน้อยจังวะ เรียบร้อย อ่ะต่อไป ไคโดก็เกิดอีกทีนึง อ้าวมีตัวนั้นให้ฆ่าเดี๋ยวไปฆ่าตัวนั้นก่อนนะ เอา เอาวิญญาณ ไอตัวพวกนี้มันเกิดแรนดอม
ついにワノ国を統一したぞ。僕以上の光月おでんは存在しない。
เนี่ยไอตัวพวกเนี้ย ตัวพวกนี้มันเกิดแรนดอมโอ้โดนตี เอ็มบาโทบิโอเนี่ยตัวตียาก
なんだ失踪する気だバカ息子。
โอ้โอ้
お前は俺から逃げられねえんだよ。
โดนสโลโอ้ ติดสถานะผิดปกติของบาโทโลวิโอ แหม เอาละไปฆ่าไคโดได้ เวลาเรามีเยอะนะ ตั้งห้านาที ไม่ต้องรีบถ้าอัพ อัพตัวมาเยอะก็สบาย มาข้าจะจัดการเจ้าไคโด ข้าจะแปลงร่างเป็นมังกร โอ้โหโห โอ้ ต้องกระโดด ไหนไม่โดนว่ะ แปลงร่างมังกร นี่ยิงยิงยิง ได้ทีเดียวเว้ยถ้ากระโดดใหม่ เฮ้ยอ่ะ หนึ่งสองสาม ว้า เรียบร้อย ไงมังกร
見たか、カイドウ。
โคตรเท่
僕は漫遊を通して成長したんだ。
เนี่ยถ้าทำตามนี้เสร็จ โอเด้งก็จะเกิดนะ ถ้าไม่ทำตามโอเด้งไม่เกิด
楽しそうじゃねえの。俺も混ぜてくれ。
ほ、本物の光月おでん。
ระเบิดพลังไม่ค่อยมีอะไรก็แค่ตีเร็ว นึกว่าระเบิดพลังแล้วจะแปลงลงแปลงร่างอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้ไม่มีอะไร ลองไปดูที่อื่นนี้มีอะไรวะก็ไม่มีอะไร จากการโอเด้งก็เสร็จแล้ว ผ่านแล้วจากการโอเด้ง
こいつは負けていられん。
แปลงร่างเป็นมังกร อ้าวต้องกระโดดนะกระโดดแล้วแปลงร่างเป็นมังกรนะ
よっと。
เออไง เรียบร้อย โดนพลังขี้ปากของข้าไป
か、勝ったのか。僕がおでんを超えた。
โคตรเท่อะไคโดร่างนี่โคตรเท่อะ
心ゆくまで漫遊できた。もう僕は世間知らずじゃない。
ไง เห็นไหมเราก็จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การท่องเที่ยวของไคโดนี่คิวน้อยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ได้แค่หมื่น หมื่นแปด ทุกที่สองหมื่นกว่า นี่ไงเราก็จะได้ ลูกวิญญาณ เดี๋ยวมาดู เหรียญที่ผมต้องการนี่เหรียญไคโด ได้เหรียญเยอะไปละ สวัสดีครับทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคนสวัสดีครับ